ทฤษฎีบุคลิกภาพของเอดเลอร์ แนวคิดทฤษฎีบุคลิกภาพของเอดเลอร์ มีความเห็นว่าในพฤติกรรมและบุคลิกภาพของม ได้รับการเร่งเร้าจากลักษณะสัมพันธภาพระหว่างบุคคลกับเพื่อนมนุษย์หรือกับพฤติกรรมสังคมเป็นสำคัญ จนได้รับการยกย่องว่ามีเนื้อหาสาระลึกซึ้ง แต่ก็เป็น แนวคิดที่ผิดแปลกจากนักปราชญ์คนอื่น ๆ เช่น ฟรอยด์มีความเห็นว่าพฤติกรรมส่วนมากของมนุษย์ถูกกระตุ้นจากสัญชาตญาณอันมีมาแต่เกิด โดยเฉพาะแรงกระตุ้นทางเพศและก้าวร้าว แต่จึงเห็นว่าสิ่งที่สะสมอยู่จิตใต้สำนึกและมีส่วนสำคัญในการควบคุมพฤติกรรมของมนุษย์
แก ช่วยเลือกนาฬิกาช่วยฉันหน่อยสิ ฉันว่าฉันจะไปซื้อนาฬิกาน่ะแต่ว่าฉันไม่รู้ว่าแบบไหนที่มันเข้ากับสีผิวฉันน่ะ
อืม แล้วแกมีความชอบส่วนตัวไหมล่ะ
แต่ว่าเท่าที่ฉันดูฉันก็ชอบตัวนี้นะ ตัวนี้ไงฉันก็ว่ามันโอเคอยู่นะเธอคิดว่ามันเข้ากับสีผิวฉันหรือเปล่า
อืมก็เข้าดีนะ แล้วก็ราคาก็เหมาะสมกับเราใบนี้ด้วย
โอเคงั้นฉันจะไปซื้อเรือนนี้แหละ
เออโอเค
อ้าวเล็กจะไปไหนเหรอ
อ๋อพอดีว่าจะไปธุระน่ะ
อ๋ออ๋อนี่เนยเพื่อนสาขาเราเอง
อ๋ออ่ะเราเล็กนะเป็นเพื่อนกับบัตรเอิญ
อ๋อ
ใช่ยินดีที่ได้รู้จักนะ
ไม่ได้รู้จัก
อ่ะเดี๋ยวเราไปธุระละโอเค